กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สัตว์น้อยมีพิษ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูแป้งในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน วันนี้นะคะคุณครูแป้งก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้ทำกัน เป็นกิจกรรมงานปั้นค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าคุณครูแป้งจะพาเด็กๆมาปั้นเป็นรูปอะไร วันนี้นะคะ คุณครูแป้งจะพาเด็กๆมาปั้นรูปสัตว์มีพิษค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีแผ่นรองปั้น ดินน้ำมัน เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันขึ้นมา จากนั้นนำมานวดนวดนวด ปั้นปั้นปั้น คลึงคลึงคลึง ให้เป็นรูปสัตว์มีพิษที่เด็กๆต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆปั้นรูปสัตว์มีพิษเสร็จแล้ว ให้เด็กๆตกแต่งพื้นที่โดยรอบให้สวยงามตามจินตนาการได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพหรืออัดคลิปวิดีโอเพื่อเป็นการบอกเล่าเรื่องราว ให้คุณพ่อ คุณแม่ ผู้ปกครอง หรือคุณครูฟังด้วยนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาให้กับเด็กค่ะ